สวัสดีครับ มื้อนี้พบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับ มื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชมมาขัดสีสวีวัน ขอโชคขอลาภขอตัวเด็ดนำหลวงปู่เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เห็นเลขหนึ่งตัวเดียวครับ เห็นเลขหนึ่งตัวเดียวเนาะ เห็นเป็นเลขหนึ่งตัวเดียวครับนี่ เดี๋ยวจักหน่อยถูไปเรื่อยเนาะ บ่เทียบพ้ออีกจักโต มื้อนี้ครับมาขัดตกแต่งเก็บรายละเอียดของหลวงปู่เนาะ เหลือแต่พญานาค หลวงปู่เพิ่นก็แล้วแล้ว เหลือแต่พญานาค พอดีขัดไปขัดมาก็พอดีเห็นเลขหนึ่งครับ เห็นเป็นเลขหนึ่งเนาะ คือหลวงปู่เพิ่นนี่คล้ายๆ กับเลขห้าครับ คล้ายคือเลขห้าเนาะ ตัวนี้ก็ดี คล้ายๆ คือเลขเจ็ด เลขเก้า เลขเก้าครับ เลขเก้า เลขเจ็ด เลขเก้า 79 ถ้าเลขหนึ่งนี่หาตัวใส่แล้วครับ เลขหนึ่งนี่ ได้ 79 แล้วครับ นี่ครับ 79 เลขเก้าเนาะ ครับ หลวงปู่นี่ก็บ่เทียเพิ่นบ่ทันได้กลับเมือนำแม่เทพเนาะ แม่เทพเพิ่นก็มาเบิ่ง แม่เทพมาแต่บ้านบะยาว คือที่ปั้นไปบ้านบะยาวเนาะครับ ไปไว้ดอนตะปูบ้านบะยาว องค์ปู่องค์นี้ก็สิเอาไปไว้ในดอนตะปู ครับ นี่คงสิเป็นเลขเก้า แอดเหลียวเห็นคงสิเป็นเลขเก้า ตัวนี้เป็นเลขเจ็ด อันนี้เป็นเลขหนึ่งครับ นี่จับ เดี๋ยวแอดสิพาขัดไปเรื่อยเนาะ บ่เทียพ้ออีกเนาะ เป็นเลขเก้าครับ บางอันเป็นเลขเจ็ดอยู่ด้านนี้ครับ เดี๋ยวเบิ่งก็บ่ชัดครับ คล้ายๆ คือเลขเจ็ด แต่ว่าตัวนี้เป็นเลขเก้างามครับนี่ ปู่องค์นี้ก็เดี๋ยวเชิญไปบ้านบะยาวครับ ไปไว้ดอนตะปู บ้านบะยาว ช่วงนี้ก็เก็บรายละเอียดของหลวงปู่แล้วแล้ว ก็เลยได้ขัดหน้าครับ ขัดไปขัดมา บัดเทื่อหลวงปู่บ่ทันได้กลับเมือจาก <coughs> ด่านเด็กเนาะ เพราะว่าเพิ่นมานำแม่เทพ นี่ยังเป็นเลขเก้างามอยู่ครับนี่ เพราะว่าแม่เทพเพิ่นมาเบิ่งว่าเฮ็ดคืบหน้าไปฮอดไสว่าซั่น เพิ่นก็พาทีมงานเพิ่นมา เพิ่นก็เมือโดนเติบแล้วครับ เพิ่นมาเพลช่วงเพล เพิ่นมาเบิ่ง ก็เหลือแต่เพิ่นสิซื้อสีมาให้เนาะ แต่งพญานาค แต่งพญานาค เก็บรายละเอียดพญานาคแล้ว เหลือแต่เพิ่นสิซื้อสีมาให้ แต่งพญานาคจักมื้อหนึ่งก็แล้วครับ เพิ่นก็สิได้ซื้อสีมาให้มื้ออื่นมื้อฮื้อ ก็คงสิแล้ว ก็สิลงไปบ้านน้อยนาดูนเนาะครับเนาะ ไปเฮ็ดพระเฮ็ดถ้ำจำลอง พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกอยู่เทิงถ้ำจำลอง เดี๋ยวแอดสิพาคัดไปเรื่อยครับ บัดเทื่อพ้อตัวเด็ดตัวดีอีก บัดเทื่อเพิ่นให้โชค ตัวเห็นเป็นเลขหนึ่งนี่งามครับนี่ ยังทันได้ออกอยู่นี่ ด้านนี้ก็เป็นเลขเก้าอยู่ ครับ เป็นเลขเก้างามอยู่นี่ ขอให้ท่านผู้ชมจงวิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ แอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทาง คัดไปคัดมาที่เป็นตัวใดอีกครับ คัดให้มันเกลี้ยงกัน บางหันเป็นเลขเก้างามครับ เลขเก้าบางหันงาม คัดแล้วก็ออกอยู่ครับ คัดออกแล้ว เดี๋ยวหาจับคู่ใส่เลขหนึ่งเนาะครับเนาะ เห็นเลขหนึ่งเป็นเลขหนึ่งตัวเดียวนี่ เดี๋ยว ขอให้ท่านผู้ชมจงวิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ เห็นอีกแล้วครับนี่ เป็น 27 ครับ เป็น 27 นี่ ตัวนี้เป็นเลขสอง ตัวนี้เป็นเลขเจ็ดครับ เห็นเป็น 27 ท่านผู้ชมเห็นบ่น้อครับ เพราะว่าอันอยากเป็นลางๆอยู่ แต่ว่าตาแอดก็เห็นอยู่ อันนี้เป็นเลขสองครับ คัดอีกเบิ่งอีกเนาะ เป็น 27 ขอท่านผู้ชมจงวิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ แอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทาง เพราะว่าแอดก็คัดไปก็ไปเห็นอยู่ ก็งามอยู่ เลขสอง เลขเจ็ดนี่ ตัวเลขหนึ่งหาคู่มาใส่อีกครับ หลวงปู่ ปู่องค์นี้ก็เตรียมไปไว้ดอนตะปูครับ พญานาคก็แล้วไปสองสามมื้อแล้วครับ พญานาคให้แม่บ้านกับลูกสาวมาเฮ็ดซอย ก็ช่วงนี้ก็ไปโพกปูนไว้ถ่าหลวงปู่อยู่บ้านน้อยนาดูนนะครับ แอดก็เก็บรายละเอียดของหลวงปู่ ปู่เพิ่นสิเอาไปบ้านบะเหย้าครับ ส้มสมหนาครับ สมหนาปู่เนาะ อันนี้ก็ไม้กันเฒ่า แต่ว่าทันได้แล้วเป็นไม้กันเฒ่าพญานาคครับ นี่ครับด้านหน้าปู่เนาะ ปู่เพิ่น บ่มวยผมคือเก่าครับเพิ่นอยากได้ แม่เทพว่าเพิ่นอยากได้สวดทรงผมลงไป ปกหน้าไหล่ปกไหล่เนาะก็เลยได้เฮ็ด องค์ก้อนนี่ก็เฮ็ดมวยผมอยู่ด้านหลังครับ มวยผมอยู่ด้านหลัง แต่องค์กรก็ คือ คนมือดีเนาะขี่ยาไปทุบ บ่ได้เฮ็ด แนวรอบแนวกรงเหล็กไว้ เฮ็ดไว้ดอนตะปู แล้วเพิ่นก็เลยอยากได้องค์ใหม่เนาะเพราะว่าถือคนมือดีไปทุบ ทำลาย คนบ้าเพิ่นว่าเป็นคนบ้า ไปทำลายแล้วเพิ่นก็เลยอยากได้องค์ใหม่ เดี๋ยวแอดสิพาคัดอีกทางด้านนี้ก็เที่ยได้ตัวเด็ดอีกเนาะ บางหันได้27กับ79เนาะครับ27กับ79แต่เลขหนึ่งก็บ่ถ้าได้มีตัวใส่เนาะครับ79กับ27เดี๋ยวแอดตั้งกล้องให้ดีก่อน ท่านผู้ชมส้มไปน้ำกันเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวที่พาท่านผู้ชมคัดเอาตัวเด็ดอีกเนาะ ทาสีเนาะครับจังถึงงามทาสี สีเนื้อ สีผ้านี่ก็สีขาวครับ เสื้อเพิ่นก็สีขาว เป็น หลวงปู่ขาวเนาะหลวงปู่ขาว องค์ก้อนนี่ที่เป็นดำหมดโตครับเป็นหลวงปู่ดำแต่มาปั้นไม้องค์นี้ก็เป็นปู่ขาวเพิ่นติดแต่งเป็นปู่ขาว ด้านหน้านี่ก็ติดแต่งเป็นสีเนื้อเนาะ แขนก็ติเป็นสีเนื้อ แต่ก้อนนี่สีดำหมดโตเลยครับ เสื้อผ้าก็ดำ ชุดก้อนนี่ก็เสื้อผ้าดำเนาะ ดำหมดโตชุดนี้ มาเฮ็ด องค์ไม้นี่ก็ตีเฮ็ดเป็น ผ้าขาวเบิดครับเป็นปูขาว คือได้ล่างไม้เนาะได้ล่างไม้เพิ่นก็ตี อยากได้เป็นชุดขาว ผ้า ก็ตีเป็นขาวครับผ้าก็ขาวเสื้อสีขาว ครับ ส่วนหน้าก็สิเป็นสีเนื้อส่วน แขนก็สิเป็นสีเนื้อ แต่ก่อนนี่เป็นสีดำ ครับ ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อผู้เขามาชมในคลิปของแอดเนาะ ขอให้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้แล้วครับเด้อที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไป คลิปต่อไปแอดก็สิพา สรรหาเอาตัวเด็ดๆเนาะ ตัวเด็ดๆมาฝาก เฮ็ดงานไปนำหาตัวเด็ดไปนำเนาะบัดเทื่อหลวงปู่เพิ่น บ่ทันได้กลับนำแม่เทพบัดเทื่อมื้อแลงแอดก็สิได้ขอ จุดธูปขอเพิ่นอยู่ดอกมื้อแลงบัดเทื่อเพิ่น ให้โชคให้ชัยมื้ออื่น มื้ออื่นแอดก็จังสิเอา ได้ตัวใดจังสิมาบอกเนาะครับเนาะ เทื่อใดตัวใดจังสิเอามาบอก บัดเทื่อเพิ่นปู่ท่านได้เมียบัดเทื่อเพิ่นให้ ได้ตัวใดแอดก็สิลงคลิปบอกอีกมื้ออื่น เพราะว่ามื้อแลงสิจุดธูปขอเพิ่นอยู่ เพราะว่ารูปร่างหน้าตาเพิ่น สัดส่วนของเพิ่นแล้วเนาะครับ แม่นมาเทียมก็มาเทียมได้เพราะว่าเหลือแต่ไม้เท้า ปกติเฮ็ดองค์ใดคือพญานาคจั่งซี้ก็คันทาสีแล้ว คือบ่ทันได้ทาแต่สัดส่วน ของรูปร่างแล้วนี่เพิ่นก็มาเทียม แอดปั้นองค์ใดก็ดีพญานาคครับเป็นปู่คือกัน ปู่องค์นี้ก็อาจสิบ่ทันได้เมียครับ เพราะว่าอยู่พุ่นมัน มีคนมือดีทุบเนาะ เพิ่นก็บ่มีหม่องรูปร่างที่อยู่เพิ่นก็เลื่อนลอยอยู่ไปเรื่อยๆ คือถ้าหากเพิ่นมานำแม่เทพเพิ่นก็อาจสิอยู่นี่ จนฮอดมื้อเพิ่นสิมาแห่กลับไป ศาลเพิ่นเนาะเป็นภูมิเพิ่นอยู่พุ่นเป็นศาลพระภูมิ ฮอดมื้อเพิ่นเอา รถมาแก่เอาก็จังสิกลับไปพุ่นเนาะช่วงนี้อาจสิ มาอยู่ประทับร่างเพิ่นนี่อยู่ซะก่อนก็บ่ฮู้ แต่มื้อแลงสิมาขอจุดธูปจุดเทียน จุดธูปขออยู่ดอกเพราะว่าอาจเพิ่นสิบ่ทันได้เมีย เพิ่นเห็นรูปร่างหลวงปู่สวยงามแล้วก็สิอยากอยู่เนาะ ฮอดมื้อมาแก่มาแห่มาเชิญเอาก็จังสิกลับนำ เพราะว่าอยู่พุ่นรูปร่าง ถืก คนมือดี ทุบแตก ช่วงนี้ก็สิแอดก็เลยได้ปั้นให้ใหม่ เพิ่นจังสิมาเชิญไป ครับ อย่าลืมนะครับเด้อแอดเห็น เป็น2เป็น79แล้วเป็น27ด้านนี้เนาะ เดี๋ยวนี้ก็คือยังบ่เห็นบางหันเห็นอยู่ครับบางหันเห็นอยู่ แต่ว่าเด็กหนึ่งยังคาอยู่ครับเด็กหนึ่งยังคาอยู่จับใส่เด้อครับเด้อ เด็กหนึ่ง แต่ก่อนนี่เป็นเด็กคล้ายๆคือเด็กหาครับอยู่นี่แต่ขัดไปขัดมาอยากออกเนาะ เห็นที่บอกว่าเป็นเด็กหาท่านผู้ชมมันก็บ่ชัดยันท่านผู้ชมบ่ เอานำเนาะ เด็กหนึ่งยังอยู่ ขัดไปขัดมาครับขัดไปขัดมาคือสิหลายตัว เท่ากับเป็น79คือเก่าอยู่ครับเป็นล่างๆ79แต่ด้านใต้นี่มันเป็น27เนาะส่วงเห็น ครับท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ผู้ที่เข้ามาชมในคลิปของสังวาลงานปั้น ขอให้โชคโชคกันหมานเนาะวันที่1กุมภาเนาะครับ ขอให้โชคโชคกันหมานมาลุ้นหวยรัฐบาลนำกัน สุขีสุขขังสตังเต็มท้องเต็มไทยเรือใส่เรือซอย วิทย์หนีวิทย์สินเนาะครับเนาะ ขอให้พระนามัยแข็งแรงทุกๆคนนะครับเด้อสวัสดีครับ